สวัสดีครับ paluck tidgame นะครับ วันนี้paluckได้มีโอกาสไปงาน Thailand Mobile Expo 2015 ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ครับ โดยในงานจะมีโซนที่เรียกว่าโซน Mobile Game ครับ ซึ่งในโซนนี้เนี่ยจะมีบูธของเกมมือถือออกมาค่อนข้างเยอะ มีทั้งเกมเก่าเกมใหม่ โดยยอมรับเลยว่าหลายเกมpaluckยังไม่เคยเล่นและไม่เคยสัมผัสมาก่อน ได้ไปงานนี้ก็เลยได้จับได้ลองเล่นดูมีทีมงานให้ความรู้ว่าเกมนี้เป็นยังไงเล่นยังไงนะ ก็ ถ้าเกิดใครยังไม่รู้จะเล่นเกมอะไร อยากได้เกมใหม่ๆในมือถือ ขอเชิญไปงานนี้นะครับ มีหลายเกมน่าลองมาก เดี๋ยวป้าจะลองแนะนำเกมใหม่ๆ หรือเก่าๆที่น่าเล่นให้ ดูก่อน แล้วในงานเนี่ยไปดูเลยครับ ชอบตัวไหนลองเล่นเกมนั้นดู เริ่มจากเกมแรกครับ Crusaders Quest เป็นเกมที่อยู่ในวงการมานานพอสมควรเหมือนกัน ในงานเนี่ย ประทับใจคือว่า เสนอหน้าปุ๊บ จับฉลากได้เลย มีเสื้อแจกด้วย แต่นี่เป็นรางวัล PVP หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็ใครที่เล่นอยู่แล้วได้มีแข่ง PVP ซึ่งในเพจของเขาน่าจะบอกอยู่แล้ว แล้วมีโปรโมชั่นการเติมโมพอยต์ปุ๊บได้นู่นได้นี่เต็มไปหมดต้องลองถามข้อมูลที่บูธเขาดู ครับ นี่คือเกมที่1ครับ เกมที่2ครับ Dot Arena ครับ อันนี้ก็เห็นมาสักพักแล้วเหมือนกัน แต่สารภาพไม่เคยเล่นนะ คือเวลาน้อย ก็ต้องค่อยๆลองเลือกเกมเล่นกันหน่อย เกมนี้ผมรู้สึกสนใจเพราะว่าคนต่อคิวซื้อไอเทมยาวมาก ยาวจริงแบบ เกือบ40 30 คิวได้มั้งก็เลยเก็บเป็นไอเดียดีกว่าเผื่อแบบ ลองเล่นดูกับเขาบ้างครับ ก็ น่าเป็นแนวเกม การ์ดที่มีตัวละครคุ้นหน้าคุ้นตาอยู่ แต่ถ้ายังไงก็เนี่ยฮะมีรายละเอียดอยู่เนี่ยเดี๋ยวผมจะก๊อปไว้ข้างล่างของคลิปนะครับ โหลดที่ไหนเพจอยู่ไหนลองเลือกลงมาแล้วกด เข้าไปโหลดเกมได้เลย โอเค เกมต่อไปครับ โอ้ my god ครับ เกมใหม่จากค่าย I Got Game ครับ โอเค อ่านถูกไม่ผิดไม่ผิด ก็ชอบตรงที่ว่าตัวละครเนี่ย อัปเกรดได้โดยการไปตะลุยด่านเก็บของ แต่ละตัวมาครบ6ชิ้น อัปเกรดเป็นเวลที่สูงขึ้นเก่งขึ้น แล้วตัวละครมาจากเทพกรีกว่าเห็นนั่นเขาจะมีเทพจากพวกอียิปต์เทพจีนอะไรเงี้ยมาด้วย ใครชอบอ่านตำนานเทพ ในสมัยโบราณน่าจะชอบเกมนี้ ถัดไปครับ มังกรหยก Frontier ครับ จากค่ายอินนิทรีครับ ถ้าถามว่าจุดเด่นคืออะไรคือตัวละครในเกมนี้เนี่ย มาจากนิยายของกิมยงหมดเลย และค่อนข้างตรง เหมือนกับไงชื่อท่าชื่อ skill ค่อนข้างตรงด้วยเพราะทีมงานเห็นเขาบอกว่าทีมงานที่ทำเนี่ย เป็นทีมเดียวกับที่ทำหนังเลย ก็ มัน Frontier ก็น่าเล่นนะ คือ มันก็คุ้นๆหน้าคุ้นๆตากันอยู่มีน้องมันแก้วเป็นพรีเซนเตอร์ด้วย อะไรเนี่ย น่ารัก น่าเล่นเกมมังกรหยกยิ่งใหญ่ระดับครับดี โอเคครับ เราจะไม่อ่านต่อนะฮะ ก็เป็นอันว่าเกมนี้นี่ลองเล่นดูที่บูธครับ ผมลองแล้วก็กราฟิกโอเค ระบบก็โอเคนะ ลองเล่นดูครับที่บูธ มีให้โหลดทั้ง iOS และ Android แล้วเรียบร้อย ถัดไปครับ Hero World ครับ เอา ตัวละครที่เรารู้จักกันดีมาซัดกันครับ มีอะไรนารูโตะ มองไม่เห็นนะวันลูฟี่วันพีซ เป็นเกมน้องใหม่ครับ มาจากแดนมังกรอีกเช่นกันครับ ก็ มีให้โหลดแล้วหรือเปล่า เดี๋ยวลองเปิดดูสิ ได้ลองเล่นแล้วแหละแต่ว่า อ๋อ น่าจะเปิดแล้ว เนี่ยฮะ ลองโหลดเล่นดูนะครับ หรือถ้าเกิดยังไม่ได้โหลดยังไม่สนุกจะโหลดก็ลองไปเล่นดูที่งานก็ได้ สนุกดีเหมือนกัน ปึ๊บ ต่อไปครับ เกมนี้ไม่พูดถึงไม่ได้ครับ Dragonica เกมที่เคยโด่งดังใน PC มาก่อนครับ ตอนนี้ port ลงมือถือแล้ว จากการได้ลองเล่นดูพบว่าภาพสวย 3D มันก็เหมือน3มิติอะแต่คิดว่าต้องใช้มือถือที่สเปคแรงนิดนึงในการเล่น เพราะว่า ด้วยความสวยงามของตัวภาพการเล่นด้วยภาพเนี่ยกินสเปคพอสมควรเลย งานนี้ Dragonica จับมือกับ LINE นะครับ ก็ น่าเป็นยักษ์ ช่วยยักษ์นะครับ งานนี้น่าจะสนุกแน่นอนครับโอ้โห คอสเพลย์ซะน่ารักเลยทีเดียวครับ เพราะงั้นถ้าอยากเจอน้องคนนี้นะครับ อย่าลืมไปงาน สุดท้ายครับ ของ เกม Fantasy Angels ครับ เกมนี้ผมชอบตคอนเซ็ปต์มากนะคือทั้งเกมอ่ะผู้หญิงล้วนๆเลย ไม่มีผู้ชายมาให้ รำคาญใจ อีกเกมนึงคือเกม Pirate Kingdom ครับ ก็คือ One Piece นั่นแหละ เป็นตามเรื่องเด๊ะๆเลยยาวเหยียดมาก เห็นน้องที่คอสเพลย์ของค่ายนี้เขาก็เล่นอยู่ มีรูปไหมเอ่ยเดี๋ยวดูสิ ไม่มี อ๋ออันนี้จะละ อยู่ตรงนี้ น้องลูกตาลครับ ที่คอสเพลย์ของค่ายเนี่ยเขาเล่นอยู่ ก็ถ้าเกิดยังไงอยากเล่นเกม แนวที่ผู้หญิงเยอะๆ ไม่ชอบเล่นตัวละครผู้ชายขอเชิญ Fantasy Angel เลยครับ การ์ดก็สวยนะ โอเค ก็ทั้งหมดก็มีเท่านี้แหละครับ ที่ผมว่าเป็นเกมที่น่าสนใจ น่าลองไปเดินเล่นดูกันในงาน ถ้ายังไงขี้เกียจไปเดิน สมมุตินะ สมมติขี้เกียจไปเดินจริงๆเนี่ย เดี๋ยวผมจะลงลิงก์ทั้งหมดเนี่ยไว้ข้างล่าง ทั้ง Facebook ทั้งวิธีโหลดเกมทั้งหมดเนี่ยไว้ข้างล่างเลย ชอบเกมไหนสนเกมไหนลองโหลดไปเล่น รับรองมันต้องมีถูกโดนใจบ้างนะครับ วันนี้ก็จบคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ